ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย
ที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรียายและป้าของเด็กชายวัย สิบเอ็ด ชาวเพชรบูรณ์ร้องทุกข์หลังเมื่อมีรายงานจากสื่อญี่ปุ่นว่านางสาวเอ ลูกสาวของยายวัย ยี่สิบเก้า ปี พาบุตรสาววัย สิบสอง ปีไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าประเวณีในร้านนวดที่ญี่ปุ่น และไม่สามารถติดต่อทั้งแม่และลูกได้ ทำให้ครอบครัวไม่รู้ชะตากรรมของสองแม่ลูกมาหลายวันโดยนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิ ประสานกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศล่าสุดได้รับการยืนยันว่าเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีปลอดภัย อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่น ขณะที่แม่ของเด็กที่ถูกจับกุมได้ที่ไต้หวันในข้อหาอยู่เกินกำหนด และเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี ทางมูลนิธิปวีณาเตรียมเดินหน้าประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ใช้ช่องทางตำรวจสากลขอข้อมูลจากทางการญี่ปุ่นและไต้หวันเพื่อตรวจสอบและติดตามคดีให้มีความคืบหน้าโดยเร็ว พร้อมเตรียมพายายและป้าเข้าพบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เร่งประสานกระทรวงการต่างประเทศ ตำรวจสากลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในญี่ปุ่นและไต้หวัน ช่วยเหลือเด็กหญิงวัย สิบสอง ปี รวมถึงติดตามกระบวนการทางกฎหมายของแม่ เพื่อหาทางช่วยเหลือทั้งครอบครัวอย่างรอบด้าน กรณีพีอาสาวรายหนึ่งได้เข้าร้องเรียนเพจสายไหมต้องรอดถูกกลุ่มผู้หลอกลวงหลอกไปใช้บริการ entertain ก่อนหลอกลวงให้โอนเงินค่าตัวในจำนวนที่มากเกินจริง และให้เธอกดเงินสดส่วนที่เกินคืนให้ แต่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบัญชีธนาคารทั้งหมดของเธอกลับถูกอายัด ทำให้ผู้เสียหายเชื่อว่าเป็นฝีมือของแก๊งสแกมเมอร์ไทย ที่เคยทำงานในประเทศกัมพูชา ล่าสุดนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้รับเรื่องร้องเรียนพูดคุยกับผู้เสียหายที่เชื่อว่าเธอถูกหลอกให้ไปเป็นบัญชีม้าโดยไม่รู้ตัว ในรูปแบบของการโอนเงินผิดหรือโอนเงินเกิน ซึ่งเป็นกลโกงของแก๊งสแกมเมอร์ที่หลอกให้เหยื่อกดเงินสดส่วนเกินมาคืน ก่อนที่เจ้าของบัญชีที่แท้จริง ซึ่งอาจถูกฉ้อโกงมาก่อนจะแจ้งอายัดบัญชีทั้งหมด รู้สึกตอนนี้ทั้งโกรธและเจ็บใจต้องการให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับเพื่อนร่วมอาชีพทุกคน ว่าควรระมัดระวังในการรับงานและหากเป็นไปได้ควรรับเงินสดจะดีกว่าอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด เนื่องจากเชื่อว่ายังมีเหยื่อที่เป็นสาว พี อาร์ ที่ถูกหลอกในลักษณะนี้อีกไม่น้อย
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต